เฮามาเที่ยวลาวเฮามาซื้อเลข บ่ได้มาเที่ยวได้มาซื้อเลขลาวผัวมาลาว
<laughs> เอาสิลองเล่นเบิ่งนี่ครั้งแรกในชีวิตคือกันที่ลองเล่นเลขลาว
ครั้งแรกในชีวิตนี่บ่เคยถือ
นี่นะครับ ถ้าเรามาที่ลาวเนี่ยก็จะเห็นโต๊ะที่ตั้งอยู่ริมถนนแบบนี้นะครับก็คือเขากำลังขายเลขลาวอยู่นะแม่นบ่
สบายดีไผหยัง
ไข่แดง
โอ้
เอื้อยแม่นเอื้อยดาวบ่
แม่น
อ้าว
เอ้า
แม่นอยู่บ่
คืองามวะ
<laughs> โอ้
บ้า ขายจังไหน
ขายจั่งใดเขาเล่นจั่งใด
บ่เคยเล่นเด้นี่บ่เคยเล่นเล่นจังไหน
เขาเล่นจั่งใดเขาเล่นจั่งใด
เลขลาวเดือย
เออเลขลาวนั่นล่ะ
เออๆ
เขาจะออกแบบวันจันทร์วันพุธวันศุกร์
เออ
จันทร์พุธศุกร์อุ๊ย
เขาสิฮู้จังได๋ว่ามันออกตัวไหนเออมื้อนี้วัน
มื้อนี้วันศุกร์ตัวนี้
เอ้า
ศุกร์
เอามื้อนี้วันศุกร์พอดีเอ้าไปขึ้นเงิน
ถ้าเอื้อยถือ
น้องก็สิว่า
ไปเอาเงินอยู่ไส
เอื้อยสิไปเอาเงินอยู่ไสถ้าเอื้อยซื้ออยู่นี่ถือ
โอ้ยสารวัตรมีสาขาเด้
บ่ถ้าไปปากเซได้บ่
ถ้าไปปากเซ่เด้
ได้มีสาขาโดย
ได้บ่อ๋อโดยโอเค
เอาหม่องใดอยู่ปากเซ่ถ้าเอื้อยถือ
เดี๋ยวไปถามหาเอา
เออ
<chuckles> เอามันถืกก่อน <laughs>
เอาให้มันถือก่อน บ่ทันได้ซื้อซ้ำถามแล้วว่าถือ
นี่นะครับถ้าเรามาที่ลาวเนี่ยก็จะเห็นโต๊ะที่ตั้งอยู่ริมถนนแบบนี้นะครับก็คือเขากำลังขายเลขลาวอยู่นะแม่นบ่เขาเอิ้นเลขลาวบ่
โดย
โดยอ๋อ
เฮามาเที่ยวลาวเฮามาซื้อเลข บ่ได้มาเที่ยวได้มาซื้อเลขลาวผัวมาลาว
<laughs> เอาสิลองเล่นเบิ่งนี่ครั้งแรกในชีวิตคือกันที่ลองเล่นเลขลาว
ครั้งแรกในชีวิตนี่บ่เคยถือถ้ามันถือได้หลายปานใด
ถือบ่พันกีบได้
เออ
พันกีบ
60,000
1,000 กีบได้ 60,000 โอ้
พันกีบได้ 60,000 ป้าดพันกีบได้60,000
เอาลองเบิ่งลองเบิ่งมาฮอดลาวแล้วก็ต้องลองเนาะ
สามโตนี่ได้เท่าใด
สามตัวบ่ได้500,000 500,000กีบ
โอ้
สามโตเด้
1,000ได้500,000กีบ
1,000โตเอ๊ยอิหยังเกาะ
สามตัว
3โต1,000ได้500,000กีบ เอาสิเอา2ตัวหรือ3ตัว
สามโตแล้วเนาะอยากได้500,000เนาะ
<laughs> เออฝันอิหยังแหน่เมื่อคืนฝันหยังแหน่เมื่อคืน
เลขมาจากไหน
มันคือบ่ฝันแต่ไปย่างตลาดพ่อป้าก็เลยซื้อเอา
<chuckles> บ่ <laughs> ก็ซื้อง่ายโพด <laughs>
เอาฮู้จังใดว่าฮู้หนึ่งฮู้แบบสองฮู้สาม
หู สอง
ว่าได้ล้านกีบ
อ๋อ
อ๋อ
คูณหนึ่งคูณสองคูณสาม
อ๋อ
โดย อ๋อเพิ่นเอิ้นฮู้หนึ่งฮู้สองฮู้สาม
โดย
โดย
4,000
4,000
คูณสี่ได้2 ล้านบ่
มีอยู่บ่
โดยแม่น
โอ้4,000ได้2 ล้านสิได้เงินล้านตัวนี้ เลขบ่ทันออกซ้ำ
<laughs> จักสิถูกบ่บุ <laughs>
ฮู้จังได๋มันออกตัวใด
เบิ่งหม้องใด
เลขบ่เขาจะเบิ่งห้วยพัฒนาลาวคือเขาแบบเออที่แบบว่าห้วยพัฒนาลาวเขาก็เอาไล่สดเลย
บ่
อ๋อเขาจะมีไลฟ์สดหวยพัฒนา
โดย โดย
อ
ลาว
แม่นก็คือแบบ
า
อ๋อ
ห้วยลาวห้วยไทยนั่นแหละ
อ๋อโดย
ลุงเอาอีกอยู่บ่ลุงสิซื้อบ่
เรามื้อคืน
เขาซื้อ 781
เราฝันอิหยังวะเราฝันเห็นโต
มีบ่เข้ามาเมียอยู่นี่
อ้าว
เมียแปลให้แน่เมียมัน
<laughs>
อีลาหัว มีบ่เมีย
ฮะ น้องสิเบิ่งให้
เออสมมุติจดเลข
โอ้เขา โดย
ทำ นายเลขโอ้ยเจ้าแม่ตัวนี้ เจ้าแม่
<laughs>
โอ้คนที่ได้เป็นเศรษฐี
เอ้าเอื้
เบิ่ง
<laughs>
อยขอถามหน่อยเอื้อยมาแต่ดนน่ะบ่สารวัตร
มามื้อวาน
มาเมื่อวาน
มื้อนอนอยู่บ้านอิหยังก่อ
ลงพุกไต
เออลุงพุกไต่อยู่เซกองก็เลยมานี่
เอื้อยเบิ่งค่ะแสดง้
โอ
โอ้
ขอบใจขอบใจ
ยขอบใจ สบายดีทุกคนเด้
เอาถ่ายรูปบ่อยากถ่ายรูปบ่
อสบายดี
มามามาเอาไปถ่ายรูปกันไปถ่ายรูปกันมามาถ่ายรูปกันค่อยซื้อเลขเอาค่อยว่ากัน <laughs> โอ้คุณยายกับเบิ่งบ่ <laughs> แข็งแรงเนาะ
เลขค่อยเอาถึงล้านเลย เอ้ย บ่ แข็งแรงมาจากปีนี่
โอ
โอ้ 80ไป
้ ซ้ำยายข่อยเลยแข็งแรงอยู่เลย
เอ้ยยายกับเฒ่าพ่อ
อ่า หนึ่งสอง สวยได้มาพ้อตัวเป็นๆเลยบัดนี้
ยายบอกเลขค่ะเนี่ยยาย
มาฮอดเรือนพร้อม
บอกว่าเป็นบ่ยาย
งาม
บอกมาสามตัวยายเบายังตัวยังก็ได้
บ่ได้นะ
อ๋อ
เอ้า <laughs> ได้จักโต
4,000กับ2 ล้านเลยได้นี่
โอ้
มันจะได้เงินล้านเมื่อได้
ฮะบ่ฮู้ว่าสิเออตัวจริงเนาะ
บอก
เคยเบิ่งแต่โอ้ยเบิ่งแต่ได้
<laughs>
ถ้าแม่นเอื้อยถึงเลขน้ำโตเนี่ยโอ้ยดวงได้เลยนี่
<laughs>
สุดยอดให้คันเอื้อยถึงเลขน้ำโตนี่
ถ้าซื้อเทื่อแรกถูกนี่ก็โอ้
เมียมีบ่เมีย
นี่
อย่าไปสู่สี่ลูกลิงบ่แม่นเมียได้ลิง
<laughs>
เคยพูดแล้วเมียนี่โตต้องเบิ่งเลขหอย
<laughs>
แม่นบ่เอ้ยต้องแปลเลขหอยเมียนี่ต้องแปลเลขหอย
เอาคันซั้นเอา02คันซั้นเอา4ซ้ำโตนั่นล่ะ
4,000
4,000เออ
แล้วอีก2,000เอาตัวใดเอ้ยตัวใดตัวหนึ่งก็ได้บอกเอ้ย
เอาๆเออๆเอาๆกดเลยกดเลย
กดให้เอ้ย กดให้เอ้ยเลย
เออ
ให้มันหอดหมื่น
<laughs>
โอ้สิได้เป็นเศรษฐีได้แบบที่นี่ 2 ล้านเฮา
ป๊าด
นี่เลขเฮา
ถ้าเบิ่งเด้อเลขน้องบอกสิถูกบ่เฮ้ยถ้าถูกนี่
คือข้อที่หูปเนี่ยเอื้อย
ได้เลยได้เลยเอาเต็มที่เลย
มื้อนี้ให้เรียกซามาเจนะคะ
เจ๊หยัง
เพราะเจดาวสิถือเลขค่ะ
<laughs> ตอนแรกก็ฮาวอยู่แล้วอัน
เลขออกก็เงียบกิ๊บ
<laughs>
พอซื้อเลขนี่ตื่นเต้นเลขออกแล้วนี่เงียบกิ๊บ
<laughs> อามามาเดี๋ยวอ้ายถ่ายให้ก็ได้มา
งามบ่ขอบใจขอบใจเด้
ได้เอื้อย
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
อ วันนี้ละมา
เอาเซลฟีเซลฟี
ขอบใจขอบใจ
เนาะน้อง น้องบ่คือเห็นเอื้อยตัวจริงเนาะ
บ่โอ
น้องคือแต่ในวิดีโอเนาะว่าบ่ฮู้ว่าสิมาฮอดลาวสารวัตร
้ โอ
ก็เห็นอ้ยู่ว่าเอื้อยมาฮอดแต่นครหลวงบ่ฮู้ว่ามาฮอดสารวัตร
<laughs> ถ้าเบิ่งคลิปเด้อ
โดยโดยโดย
ถ้าเบิ่งเจ้าของเด้อ
โดยโดย
<laughs>
ถ้าแม่นเอื้อยเฮ่ฮ่านี่คือเอื้อยถึก
ถ้าเอื้อย
แต่ถ้าเอื้อยเงียบนี่คือเอื้อยบ่ถึก
<laughs>
เอื้อยสิรอลุ้นคืนนี้
<laughs>
เอื้อยสิได้เงินล้านบ่
<laughs>
ขอให้เอื้อยได้เงินล้านลงไปเนาะ
<laughs>
ใครอยากเป็นเศรษฐีชนะสี่ชนะสี่เออ
<laughs>